สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ วันนี้จะมาดูอัปเดตที่จะเข้ามาถึงเร็วๆนี้ของ Animal Crossing New Horizons นะครับ เป็นเทศกาลวันหยุดแล้วก็มีอะไรใหม่ๆ อัปเดตนะครับ อ่ะ เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ ที่จะเข้ามาอย่างแรกที่จะเห็นก็คือหิมะนะครับ จะเข้ามาเป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็จะมีวันหยุดต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามากิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็อัปเดตพวกอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่า Animal Crossing ที่จะอัปเดตมาเร็วๆนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่คือข่าวสารใหม่ล่าสุดของ Nintendo New นะครับ Animal Crossing New Horizon จากรูปที่เราเห็นนะฮะ ก็จะมีพื้นเป็นหิมะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเทศกาลอ่าคริสต์มาสนะครับ จะมีเจ้ากวางเป็นซานตาคลอสนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้าไก่งวงนะครับ เป็นคนปรุงอาหารนะครับ นี่นะฮะ ก็สังเกตได้ว่าต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ จากใบสีเขียวก็กลายเป็นสีใบสีแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยกำลังโหลดอยู่นะฮะ รอสักครู่มาแล้ว Animal Crossing ฟรีอัปเดตนะฮะ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีนี่เทศกาลขอบคุณพระเจ้านะครับ ทำอาหารกันใช่ไหม นี่ไก่งวงมา อืม ให้เราหาวัตถุดิบมาให้นะครับ เขาจะก็จะมาปรุงอาหารนะครับ นี่เอาไปฟักทอง โอเค let's go มาเริ่มปรุงกันได้ อ่า แล้วนี่ก็เป็นเทศกาล Toy Day นะฮะ วันของเล่นเหรอ อ๋อ วันคริสต์มาสนะครับ ที่เราจะเอาของมาฝากให้กับ อ่า ซานตากวางนะครับ ซานตาคลอสจังจิงเกิลนะครับ นะฮะ ให้กับ นี่ของขวัญให้กับชาวบ้านนะครับ น้องๆนะฮะ วันนี้เป็นเทศกาลนะครับ ที่เราจะมอบของขวัญให้ แล้วก็มีสองไอเทมที่จะอัปเดตมาที่ Nook Miles Redeem นะฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า นี่ท่านั่ง ท่า bye bye นะครับ แล้วก็ท่าเซลฟี่ อ่า แล้วก็ดมอาหารนะครับ แล้วก็เต้นนะครับ แล้วก็เต้นโยคะนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ ดีใจนะครับ แล้วก็แอบท่าดานะครับ แล้วก็จะมีทรงผมที่เข้ามาใหม่นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ เป็นทรงโมฮอค ทรงโกนผม นี่ทรงชุลี แล้วก็ทรง โอ้โห หลายอันนะครับ แล้วก็และนะครับ ก็จะมีอะไรอีก มาดูดิ อ๋อ ช่องเก็บของจะเพิ่มจาก หนึ่งพันหกร้อย เป็น สอง สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายโอนนะครับ ชาวบ้านนะครับ ให้กับเครื่องอื่นนะครับ แล้วก็จะมีอัปเดตเดือนมกรามาใหม่เร็วๆนี้นะฮะ อ่า นี่ก็คืออัปเดตใหม่ของ Animal Crossing New Horizons นะครับ นะครับ นั่นก็เป็นอัปเดตใหม่นะฮะ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มา Animal Crossing Free Update นะครับ เดือนพฤศจิกาและเดือนธันวานะครับ เทศกาลขอบคุณพระเจ้านะฮะ อ๋อ นี่ ปรุงอาหารกันเหมือน Harvest Moon เลยนะครับ ไก่งวงนะฮะ เราจะมอบฟักทองให้ เอาไป เอาไป ทำแกงฟักทองให้กินหน่อย มาเริ่มทำแกงฟักทองกันเลย เทศกาลของเล่นนะครับ Toy Day วันที่สิบสอง เฮ้ย วันที่ยี่สิบสี่ เดือนสิบสองนะฮะ ซานต้ากวาง ซานตาคลอส ชื่อ จินเกิล นะฮะ สามารถมอบของขวัญ ส่งของขวัญให้เพื่อนได้นะฮะ ช่วยกันส่งของขวัญให้ได้นะฮะ ไอเทมใหม่ที่จะเข้ามา ต้องไปทำการสมัครที่ตู้นะฮะ Redeem Nook's Mine นะฮะ ท่านั่ง ท่าบ๊ายบาย ท่าเซลฟี่นะฮะ แล้วก็ดมอาหาร โยโย่เต้น โยคะก็มี Ring Fit เห็นไหม เฮ้ ฉันดีใจมากเลย เริ่มกินกันแล้ว เอ็กซ์ไซส์ ทาดา นี่เสร็จแล้วเป็นไง แล้วก็ทรงผมมาใหม่นี่ฮะ นะครับ ดูที่กระจก ทรงมอฮก ทรงโกนผม ทรงชุนลี นี่ หัวล้านก็มีนะครับ และมีอีกนะครับ ที่เก็บของในบ้านนะครับ จาก หนึ่งพันหกร้อย จะเป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ส่งผ่านเครื่องต่อเครื่องนะฮะ แล้วก็จะมีอัปเดตใหม่เดือนพฤศจิกาเอ้ย เดือนมกรานะฮะ มาเร็วๆนี้นะฮะ ถ้าใครซื้อเกมนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ จะมีอัปเดตฟรีเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับ จ่ายตังค์ครั้งเดียว ได้เทศกาลมาเกือบทุกปีนะฮะ นั่นก็คืออัปเดตใหม่ของ Animal Crossing New Horizons นะครับ จะมีกิจกรรมให้ท่านได้เล่นกันนะครับ สำหรับเดือนนี้นะฮะ ก็นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ลองไปหาดูได้นะครับที่ eShop นะฮะ มีจัดจำหน่ายนะครับ Animal Crossing New Horizons นะฮะ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ แต่ถ้าซื้อแผ่นอาจจะถูกกว่านะครับ เลือกโซนดีๆนะครับ นะฮะ ออนไลน์ได้นะครับ เกมนี้ต้องต่อ Nintendo Online นะครับ ก็จบแล้วสำหรับการอัปเดตใหม่ที่จะมาถึงนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะมีคลิปวิดีโอให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ